ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะทริกเกอร์วันนี้เราอยู่กันในเกม Evil Nun 1.8 นะครับ รถแท็กซี่ก็ได้มารับเราที่หน้าบ้านนะครับ ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูลูกดูหลานส่งมาที่โรงเรียนนกอินทรีได้เลย คุณครูแม่ชีทุกคนจะอบรมศิษย์ทุกคนให้เป็นเด็กดี ลงไปได้แล้วอีหนูถึงโรงเรียนแล้ว ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนสู่โรงเรียนนกอินทรีตากแห้ง มาสายนะวันแรกมาสายแต่วันแรกต้องโดนทุบด้วยค้อน วันที่หนึ่ง นะครับ ฉันชื่อ Mister Tgamer และฉันจะต้องเป็นเด็กดี เราตื่นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แต่ในครั้งนี้ ก็ตื่นขึ้นมาในห้องที่มีคราบเลือดเหม็นแม่ชีติดเต็มห้อง โอเค นี่คืออะไรเนี่ย หนังสืออัญเชิญอาวุธ มันถูกปิดไว้ด้วยกุญแจแม่ชี มีเลือดเหมือนเดิมนะครับ นี่เปิดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฉีดเลยเดี๋ยวฉีดเลยมาได้ไงครับเดี๋ยวฉีดเลย ฉันไม่กลัวหรอกนะ ไอ้ถังดับเพลิงปัญญาอ่อนนั่น งั้นผมก็หนีแล้วครับ ไม่กลัวก็เชิญไม่กลัวครับ โรงอาหาร โรงอาหารจะมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย มีแต่ขี้กับเลือด โอเค เฮ้ย วันนี้สิครับ มาสิครับ ไม่เคยกลัวหรอกครับ เมื่อกี้เราต่อเคเบิลแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไป แชงแชงแชง แชงเอามางัดนะครับเอามางัด มีลูกบอลให้เล่นด้วย ห้องเปลี่ยนชุด เข้าไปเปลี่ยนชุดบ้างก็ดีนะแม่ชี จะใส่ชุดแม่ชีอะไรทั้งวี่ทั้งวัน ตรงนี้ขายแฉลงนะครับแฉลง โอเค เฮ้ย เหม็นจัง ท่อก็เหม็นมากเลย เราลงไปดูกันนะครับ แม่ชีคลานตามมาใช่ไหมเนี่ย Water Control ที่ควบคุมน้ำ เอ้าหลุดเฉย ยังไม่มีใครมานะครับ นี่มันเป็นที่ควบคุมน้ำนะครับ แต่ว่ามันหลุดไปแล้ว ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ต้องใช้ตะขอเพื่อเปิด เฮ้ย แป๊บนึง ขอเปิดก่อน เหมือนว่าเราต้องเอาอันนี้ไปปิด4อันนะครับ มาดิครับ หลอกให้แม่ชีมาโดนรถชนตาย เฮ้ย ฉันไม่โง่โดนรถชนตายหรอกนะ มันไม่เห็นผมอ่ะ เอ้า ไปสิ แม่ชีจะต้องโดนรถชนตายอย่างสาสม เอ้ย ทำไมไม่ชนเล่า ตายหาละ ตายหาแล้ว เดินมาซะ แม่มา แม่มา แม่ชีมา ทีนี้นะครับ ผมจะไปต้องไล่ปิดก๊อกทั้งหมด เพื่อยุติน้ำ จะมายุ่งอะไรกับผมนักหนาเนี่ย เฮ้ย แม่ชี อะไรกันครับเนี่ย เลิกมาเล้าหรือผมได้แล้ว ไป ไป ไปซะ ไป ฉันจะปิดวาล์วน้ำ เพื่อยุติน้ำ แกไม่มีทางหนีไปได้หรอกนะ ก็ปิด ปิดไป ก็ให้รู้ไปครับว่าเจ้าพ่อจุกมันจุกได้ ไม่มีทางหรอกนะ ฝันไปเถอะ ห้อง Mister Tgamer เสร็จหมดแล้วครับ น้ำหยุดไหลในท่อระบายน้ำแล้ว งั้นอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว ไปดีกว่า กลับไปที่ห้องระบายน้ำนะครับ เป็นไงครับ ท่อน้ำโรงเรียนสุดเหม็นเน่า ทีนี้ผมก็จะไปเอาหัวละหมอก แงนขึ้นไปบนเพดาน เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว เดี๋ยวผมจะไปหา เรากดสไลด์ไปไว้ไหน เอาอยู่นี่ โอเค เก็บมา ที่เกี่ยวหัวแม่ชี เอาไว้เกี่ยวหัวแม่ชี ตรงนี้เรารอดมาได้ครับ เฮ้ย เหมือนบ้านมิสเตอร์มีดเลย นี่มันมิสเตอร์มีดไม่ใช่เหรอเนี่ย เอ้า เป็นทางไปรถไฟฟ้าใต้ดินเหรอเนี่ย มีอุโมงค์เฉยเลย แล้วดูกำแพงดิ เหมือนพวกบ้านมิสเตอร์มีดเลย เฮ้ย มันเหมือนเกมผีไอติม มันเกมอะไรเนี่ย กราฟิก ดูกราฟิกดิ ตรงนี้มีน้ำเต็มเลยนะครับ นี่เป็นห้องที่ต้องใส่รหัสผ่าน พระอาทิตย์ ก้อนเมฆ น้ำ แล้วก็งูครับ จระเข้ว่ายน้ำอยู่ในนั้นเหรอ เฮ้ย มีจระเข้ด้วย เหมือนเป็นจระเข้ในเกมผีไอติมไหม เฮ้ย อย่าพึ่งนะ จระเข้เหรอนะ ลงไปไม่ได้นะครับ เฮ้ย ทำไมมีจระเข้แบบนี้อะครับ โอ้โห หาของดีกว่า มีอะไรให้กินไหมเนี่ย อยู่โรงเรียนมาไม่มีอะไรกินเลย แม่ชีก็ทำเราอดอยาก ในนี้มีเหมือนช่องว่างที่ต้องหาสวิตช์นะครับ แปลว่าเราอาจจะต้องหาสวิตช์ครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีทาง อ๋อ ตรงนี้มีแพนะครับ แพที่ถูกสร้างครึ่งหนึ่งขาดชิ้นส่วนไป เราอาจจะต้องหาชิ้นส่วนมานะครับ มันมีเหมือนจะเป็นรูปจระเข้ เฮ้ย แล้วแม่ชีมาทำอะไรในนี้อ่ะ เฮ้ย มาทำอะไรในนี้ ไป ไป มาทำไม เสียจังหวะหมด นี่ไง สวิตช์ ต้องเอาสวิตช์นี้ไปใส่ในห้องเครื่องเมื่อกี้ แน่จริงก็มาสิ โง่ โง่ ไม่เคยเจอใครโง่ขนาดนี้เลย นี่ไง น้ำมันหายไปแล้ว จระเข้มันนอนอ่ะนะ ดูจระเข้ดิ โอ้ยแม่ชีชาเต่าขนาดนั้นจะไปทำอะไรได้วะนะ เต่าขนาดนั้น ไปให้แม่ชี ไปให้มิสเตอร์บีช่วยไป ห้องนี้เกี่ยวได้นะครับ โอ้มีห้องอะไรไม่รู้ โอ้ยจะดูห้องแล้วนี่จะมาตามอะไรนักหนาอะไรเงี้ย ก็ฉันจะไม่ให้แกออกไป เอ้ย ไม่ให้ออกไปละไงล่ะ โอ้โห ตามมาติดๆเลย เลิกตามสักทีเถอะแม่ชี ผมจะทำงาน ดูดิ คุณต้องวางเสียงดึงดูดจระเข้ มันเหมือนเป็นห้องอะไรไม่รู้ครับ อุ๊ย จะมาทำไมนักหนาเรา เราไปที่อื่นก่อนดีกว่า เพื่อจริงก็มาสิครับ เราต้องล่อแม่ชีไป ตรงอื่น อุ้ย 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 ไปตรงอื่น ไปตรงอื่นซะ ไป ไป แฉลงน่าจะไม่ต้องใช้แล้ว เคลี้ยงไว้ ผมจะเอาอันนี้ไปก่อน ศูนย์การเรียนรู้ นี่น่าจะเป็นเสียงเพลงสวรรค์ ก็มาดิครับ ไปละครับ วายตามไม่ได้
นี่เราส่งอะไรมาเนี่ยครับเพื่อน เอาออกไปก่อน เพื่อนผมส่งอะไรมาเนี่ย เอาไปจนต่อครับ เราจะเอาปลานี้ไปวาง หมอกอะไรเยอะแยะจังเลย น้ำก็ไม่มีแล้วสักหน่อย ทีนี้ เราจะเอาปลาที่น่ารำคาญนะครับ ไปวางไว้ตรงเมื่อกี้ นี่ไปตรงนี้ แล้วเหมือนจระเข้เขาจะมาเหรอ อ๋อ ไปเร็วจระเข้ เราเปิดไว้เดี๋ยวโดนกัดเดี๋ยวโดนกัด เดี๋ยวโดนกัดเดี๋ยวโดนกัด เหมือนจระเข้เขาจะหงุดหงิดแล้วเขาจะพังทิ้งนะครับ หน้าตาเขาเหมือนจระเข้ในผีไอติมมาก แบบ จระเข้กัดให้ไม่ต้องรอแม่ชีมา เข้าสู่วันที่2 เมื่อกี้เสียงตึ้งคือตกใจแม่ชีโดนจระเข้กัดให้เรียบร้อย ชีวิตผมนะ มันน่าอนาถจัง โดนจระเข้กัดตาย โอเค ไป มายังอะ รอมานะครับ รอมา มันมาไหมเนี่ย เห็นละเห็นละ หลบหลบหลบ อย่ามากี้ จะบีบแต่ทำไม แม่ชีไม่น่าจะลงมานะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน พระอาทิตย์มีเมฆมีน้ำมีงู พระอาทิตย์เมฆน้ำงูใช่ไหม รูปภาพข้างในนั้นอาจจะเป็นรหัสนะครับ อาจจะเป็นดาวินชีถอดรหัส เป็นรูปอะไรบ้างนะ เนี่ยสังเกตไหม มันจะมีเลขอ่ะ ผมว่าจะต้องหาพระอาทิตย์ก่อน ไม่งั้นเราจะเข้าห้องรหัสนั้นไม่ได้นะ ฉันรู้สึกว่ามีอย่างอื่นกำลังเกิดขึ้นที่นี่ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจจะต้องหาพระอาทิตย์ก่อน รูปพวกนี้มันเป็นคนทำกิจกรรมต่างๆนะครับ นี่อาจจะเป็นน้ำ แต่ต้องหาพระอาทิตย์ก่อน พระอาทิตย์น่าจะเป็น ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เมฆไหม น่าจะเมฆนะครับ ผมว่านี่จะเป็นพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์เลข9ครับ แล้วก็เมฆ เมฆเลข1ครับ 91เหรอ น้ำ 91 916 นี่น้ำ 916 แล้วก็งูนี่ไง นี่งู 9164 ผมว่าน่าจะเป็น 9164 ลองไปครับ โอเคไป ขึ้น โอเคนะครับ กดเลยนะ เมฆน้ำงู ไม่ใช่อ่ะ
จระเข้ช่วยบอกมาหน่อยดิ
พระอาทิตย์แล้วก็เมฆ แล้วก็น้ำแล้วก็งู มีกระติกน้ำด้วยนะครับ อาจจะใช้ทำแพหนีออกไป อันนี้มันน่าจะไม่ใช่พระอาทิตย์นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ หรือตัวนี้ นี่เป็นเสื้อ ตัวนี้เป็นอะไร งูนะครับ หรือจะเป็น2164อาจจะเป็น2164ครับ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ อ้าว บั๊กเฉย <laughs> ได้มาแล้วครับ อันนี้น่าจะเอาไปใช้เกี่ยวกับแพรนี่แหละ แม่ชีก็ค้างไปเลยครับผม ทีนี้ผมว่าน่าจะไม่ต้องไปหาแพนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูก่อน เนี่ย ต้องวางไอเทมให้ครบ5อัน แล้วถึงจะโยกได้ อาจจะต้องหากระป๋องสีฟ้า จระเข้แพ ให้ครบนะครับ ภารกิจต่อไปก็คือไปหามาให้ครบ เก็บขยะ จระเข้หลับด้วย โอ้ สบายจังเลย นี่ครับ ได้มา1อัน นี่2อันใกล้กันมากเลย เราเดินไปในน้ำลึกไม่ได้นะครับ ในห้องนี้เราได้มา3แล้ว นี่รูอะไรเนี่ย ไปไม่ได้นะครับ ปัญญาอ่อน กากเฉยครับ แม่ชีเดินไปไหนไม่ได้เฉยเลยนะครับ ว้าย หิวจัดอะครับ หิวจัดก็แบบนี้แหละ หาอีก1อันนะครับ อ๋อ ก็คือไปได้เลยเหรอ อันนึงนะ แปลว่าต้องหากระติกอีกอันหนึ่งนะครับ ไม่มี ห้องนี้อะ ไม่มีเลย ตรงนั้นนะ อะไรครับเนี่ย เครื่องควบคุม เฮ้ย อะไรอ่ะ มีทางด้วย อ๋อ ทะลุมาตรงไอ้ห้องเราไหม นั่นไงผมว่าแหละ มันเชื่อมถึงกันนี่ครับ ขาดกระติกอันหนึ่ง แล้วห้องรหัสจะมีไหมเนี่ย แล้วกระติกไปไหนหมดเนี่ย ถ้ามีไม่ครบก็ไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว สวยแล้วครับ หรือว่าอยู่ตรงนั้น ก็ไม่มีนะ ขยะก็เต็มไปหมดเลย โรงเรียนแม่ชีนี่โสกปรกจังครับ โสกปรกโสโครก ไม่เห็นมีเลย แล้วมันจะมาตามทำไมเนี่ย เฮ้ย มาตามทำไม ไม่ต้องมาตาม มันตามแล้วว่ะ แต่ว่ามันหิวแล้ว แล้วผมจะไปเอายังไงดีเนี่ย กระติกน้ำมันหมดแล้วเหรอ ก็ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ แพ้มันมีแพทเทิร์นที่เรายังไม่ได้ทำอีกดิ อย่าพึ่งนะ ตอนช่วงตอนต้นเกมผมเห็นตรงนี้มันมีอะไรอยู่ แป๊บหนึ่ง เนี่ย ตรงนั้นนะมันเหมือนจะใส่ได้ นี่ไง ได้มาละครบละ โอเค เฮ้ยจระเข้มาอีกแล้ว เฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น จระเข้ครับเดี๋ยวเตรียมพาผมออกจากที่นี่ด้วยนะ มันหลับแล้วมันหลับแล้ว หลับแล้วน่ารักจัง